รายงานผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษา เสนอเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับชาติ ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านวิชาการยอดเยี่ยม งานช่วยคนพิการนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าผู้พิการมิได้เป็นผู้ที่อยากพิการ แต่อยากช่วยตนเอง ถ้าเราไม่สามารถช่วยเขาให้สามารถที่จะปฏิบัติงานอะไร เพื่อชีวิตและมีเศรษฐกิจของครอบครัว จะทำให้เกิดสิ่งที่หนักในครอบครัว หนักแก่ส่วนรวม ฉะนั้นนโยบายที่จะทำก็คือ ช่วยเขาให้ช่วยตนเองได้ เพื่อที่จะให้เขาสามารถเป็นประโยชน์ต่อสังคม พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จากพระราชดำรัสดังกล่าว ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้น้อมนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้นจำนวน สามร้อย คน ทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ ในจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งมีหน้าที่หลักในการจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อมคนพิการ เพื่อเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนเรียนร่วม โรงเรียนเฉพาะความพิการ และศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการ ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวพนารัตน์ วสุวัฒนศรี ผู้อำนวยการ นางสาวนันทิยามูลเที่ยง พร้อมด้วยนางสาวชมพูภูศรีนวล รองผู้อำนวยการ
กระบวนการบริหารวิชาการของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ บริหารวิชาการด้วยรูปแบบ บี ที เอส Model ควบคู่กับการบริหารงานโดยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ในส่วนของ บี ที เอส Model ประกอบไปด้วย สาม องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านผู้เรียน B Behavior หมายถึงพฤติกรรมที่เกิดขึ้นของผู้เรียนที่สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข A Activity หมายถึงกิจกรรมที่ใช้ในการพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย ที่สอดคล้องเหมาะสมตามศักยภาพของผู้เรียน N Norm หมายถึงผลการพัฒนาผู้เรียนที่เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา องค์ประกอบที่สอง ด้านครูและสถานศึกษา T ทีม หมายถึงกระบวนการทำงานเป็นทีมจากการร่วมมือของครู บุคลากร ผู้ปกครอง และผู้สนับสนุนในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น O Organization หมายถึงองค์กรที่มีคุณภาพตามมาตรฐานของสถานศึกษา K Knowledge หมายถึงความรู้ความสามารถของครู บุคลากร และผู้ปกครองในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น องค์ประกอบที่ สาม ด้านผู้ปกครองและชุมชน S Synchronization หมายถึงการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างทั่วถึง P Parent การพัฒนาผู้เรียนโดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและครอบครัว C Communication หมายถึงการพัฒนาผู้เรียนโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน
ทั้งนี้ได้นำรูปแบบ บี ที เอส Model มาใช้ในการขับเคลื่อนพัฒนาผู้เรียน ซึ่งส่งผลให้เกิดผลการปฏิบัติงานตามองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารงานตามบทบาท ภารกิจของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน จากการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อมคนพิการ โดยการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการที่เหมาะสมกับผู้เรียน ส่งผลให้การพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียนอยู่ในระดับยอดเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสามหนึ่ง และในระยะเวลา สาม ปีย้อนหลัง ผู้เรียนได้รับรางวัลระดับจังหวัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด รางวัล และระดับชาติ ยี่สิบห้า รางวัล ตัวชี้วัดที่สอง ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ปัจจุบันมีครูและบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า คน ซึ่งได้รับการพัฒนาเพื่อยกระดับเป็นครูมืออาชีพ ส่งผลให้ครูและบุคลากรได้รับรางวัลระดับจังหวัด ห้าสิบแปด รางวัล ระดับภาค ยี่สิบสาม รางวัล และระดับชาติ สามสิบเอ็ด รางวัล ตัวชี้วัดที่สาม ด้านกายภาพ มีจำนวนอาคารและห้องเรียนที่เพียงพอต่อการให้บริการ ตลอดจนมีสาธารณูปโภค และการจัดสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น สวยงาม โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งส่งผลให้ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ ตัวชี้วัดที่สี่ ด้านการบริหารจัดการ มุ่งพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ สถานศึกษามาตรฐาน บริการเต็มใจ ใส่ใจเทคโนโลยี มีนวัตกรรม สัมพันธ์ส่วนร่วม โดยใช้กระบวนการตรวจสอบคุณภาพเชิงระบบ พี ดี ซี เอ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสองดาว รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษ ตัวชี้วัดที่ห้า ด้านสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการสอน ได้นำเทคโนโลยี โปรแกรม Google Map เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการพัฒนาผู้เรียน พร้อมทั้งการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน ตัวชี้วัดที่หก ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาผู้เรียน จนได้รับการยอมรับให้เป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นสถานที่ให้บริการแก่คนพิการ สอง ด้านการบริหารวิชาการของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จากหลักสูตรแกนกลาง ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และตามบริบทของชุมชน ตัวชี้วัดที่สอง การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร ครูและบุคลากรทางการศึกษาจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร โดยการมีส่วนร่วมของนักสหวิชาชีพ และครอบครัว โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนา ตรงตามความต้องการจำเป็นของแต่ละบุคคล ตัวชี้วัดที่สาม การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดผล ประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตามสภาพจริงอย่างเหมาะสม สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่สี่ การจัดหาพัฒนาสื่อเพื่อการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดหาและผลิตสื่อ เทคโนโลยีที่เหมาะสม ตลอดจนนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาปรับใช้เป็นสื่อในการพัฒนาผู้เรียน อีกทั้งมีการเผยแพร่สู่สื่อสาธารณะอย่างหลากหลายช่องทาง ตัวชี้วัดที่ห้า การพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ระเบียบวินัย มีจิตอาสา ส่งผลให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอขอบคุณคณะกรรมการ การประเมินเพื่อเข้ารับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาณโอกาสนี้